สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 22 มีนา 2567 นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ 800 บาท ส่วนราคาทองเช้านี้มีการปรับลดลงค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:07 น.ครั้งที่ 1 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 37,550 บาท รับซื้ออยู่ที่ 37,450 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 38,050 บาท รับซื้ออยู่ที่ 36,778 บาท 16 สตางค์ค่ะ เช้านี้ราคาทองมีการปรับลดลงอยู่ที่ 100 บาทค่ะ ส่วนสปอตโกมีการปรับลดลงนะคะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการแข็งค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ สปอตโกล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 2175.355 ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 2174.915 เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ 0.30% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 36.442 เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.38% ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง และก็ 1 บาทค่ะ และราคานี้นะคะยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ แม่ทองใบ ออโรรา แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ .com ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ